สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART ความต้องการที่ซ่อนไว้ของ สิบสอง ราศี วันนี้ก็จะมาพูดถึงความต้องการที่ซ่อนไว้หรืออยู่ในส่วนลึกของ สิบสอง ราศี ว่าในแต่ละราศีเนี่ยมีความต้องการอะไรที่เป็นส่วนลึกหรือมีความต้องการอะไรที่ซ่อนเร้นเอาไว้นั่นเอง ชาวราศีมังกร มีความต้องการและก็ชอบการแข่งขัน ชอบความท้าทายและอุปสรรคที่ต้องฟันฝ่าเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เขาต้องการ ชาวราศีมังกรจึงเหมาะกับคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเอง มีความสง่าสูงศักดิ์และมีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบกับชาวมังกรได้เสมอ ต้องมีความเก่งแบบพอๆกัน และสิ่งที่ชาวราศีมังกรเนี่ยต้องการอีกสิ่งหนึ่งก็คือ คนรักที่เข้าใจในธรรมชาติของเขา ผู้ซึ่งไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ ก็ต้องปรามเขาได้ และต้องไม่เป็นคนอ่อนไหวจนเกินไปนัก ชาวราศีกุม สิ่งที่ต้องการหรือส่วนลึกหรือความต้องการที่ซ่อนเร้นของชาวราศีกุม ชาวราศีกุมเป็นคนที่มีความคิดและมีมุมมองกว้างขวาง มักเชื่อมั่นในความคิดและสิ่งที่ตัดสินใจลงไป ดังนั้นคนรักของชาวราศีกุมจึงควรเป็นสิ่งที่จะสะท้อนให้เห็นถึงความคิดของเขาได้ดีที่สุด ต้องการคนที่สามารถพูดคุยให้คำปรึกษากับเขาได้ และพร้อมที่จะเป็นกำลังใจเพื่อให้เขาก้าวไปสู่สิ่งที่ดียิ่งขึ้นไป นอกจากนี้เขาเป็นคนที่ไม่ดูแลตัวเองเอาเสียเลย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องดูแลเอาใจใส่เขาให้มากๆ และคุณต้องเป็นคนรักครอบครัวด้วย นั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ เพราะจะช่วยในการประคับประคองให้ชีวิตคู่นั้นยั่งยืน ชาวราศีมีน ความต้องการส่วนลึกหรือความต้องการที่ซ่อนเร้น คนที่จะสามารถเข้ามาเป็นส่วนเติมเต็มให้กับชีวิตของชาวราศีมีนได้ ถ้าเขาหมดหวัง อีกคนจะช่วยให้กำลังใจ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการจากคนที่เขารัก ทำให้เขาอุ่นใจได้เสมอ แม้เมื่อเจอปัญหา คุณจะต้องไม่ดูถูกความฝันของเขา แต่จะต้องคอยดึงเขาออกจากฝันนั้นบ้าง เพราะมิฉะนั้นจะกลายเป็นหลงอยู่ในความฝัน จนลืมนึกถึงความเป็นจริงในโลกของความเป็นจริงนั่นเอง ชาวราศีเมษ ความต้องการส่วนลึกหรือความต้องการที่ซ่อนเร้นของชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษไม่ต้องการของขวัญแบบที่ดูหวานหวาน เช่นพวกดอกไม้ ของขวัญ รูปหัวใจต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาหรือเธอให้ความสำคัญเท่าใดนัก สิ่งที่เขาต้องการคือเวลาและกิจกรรมที่ทำร่วมกันมากกว่า ต้องการความเข้าใจและการกระทำที่ดีทั้งกายและใจ กิจกรรมที่น่าตื่นเต้น โลดโผน และการแสดงออกถึงความรัก การสัมผัสและการถ่ายทอดความรัก เช่น การหอมแก้ม การกอด การจูบ คือสิ่งที่ชาวราศีเมษเนี่ยต้องการมากกว่าสิ่งของอื่นใด ชาวราศีพฤษภ ความต้องการส่วนลึก ความต้องการที่ซ่อนเร้น ชาวราศีพฤษภต้องการใครสักคนที่หนักแน่นและมั่นคงที่จะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมีความสุข ต้องการคนที่ให้ทั้งความรัก การดูแล และสิ่งของที่มีความหมายดีๆ ที่จะตริดตรึงใจ ของชาวราศีพฤษภตลอดไป การดูแลและการให้ความอบอุ่นและความเชื่อมั่น ก็คือวิธีที่เหมาะที่สุดที่จะปฏิบัติให้กับชาวราศีพฤษภ และก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการ ชาวราศีพฤษภเป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้ และเป็นคนที่คอยดูแลเอาใจใส่ สม่ำเสมอ หากใครต้องการเป็นคนที่จะโชคดี ที่จะใช้ชีวิตในโลกอันสวยงามร่วมกับเขาได้ จะต้องเป็นคนใจเย็น และใช้เวลาในการค่อยๆบ่มเพาะความรัก ความรู้สึกในการที่จะพิชิตใจชาวราศีพฤษภนั่นเอง ชาวราศีเมถุน ความต้องการส่วนลึก ความต้องการที่ซ่อนเร้น ความต้องการของชาวราศีเมถุน คือต้องการใครสักคนที่สามารถตามเขาทัน เข้าใจเขา รู้ใจเขา และพร้อมจะผจญภัยกับเขาอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย มีความเฉลียวฉลาด ร่าเริง และเป็นเพื่อนที่ดีของเขาได้ และที่สำคัญ คนรักนั้นก็เช่นเดียวกัน แต่อาจจะไม่ต้องฉลาดเฉลียวมากมายนัก แต่ขอให้เป็นคนที่สามารถทำให้เขาสบายใจได้ในยามที่เขาทุกข์ใจนั่นเอง ชาวราศีกรกฎ ความต้องการส่วนลึก ความต้องการที่ซ่อนเร้น ชาวราศีกรกฎต้องการคนที่ใจเย็น สบายสบาย ทำอะไรไม่รีบร้อน และมีความมั่นคงทางอารมณ์ ซึ่งจะทำให้คบกันได้นาน เขาต้องการคนที่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนความรู้สึก ความคิดเห็นได้ เพราะเขาคิดว่าความเข้าใจและความสม่ำเสมอคือหัวใจสำคัญที่สุดในการคบหากัน ชาวราศีสิงห์ ความต้องการส่วนลึก ความต้องการที่ซ่อนเร้น สิ่งที่ชาวราศีสิงห์ต้องการก็คือ การได้รับการยอมรับนับถือ คำชื่นชม ซึ่งจะทำให้เขามั่นใจในตัวเองมาก และเขาก็ทำทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักอย่างดีด้วยความเต็มใจ ชาวราศีสิงห์ต้องการทำทุกอย่างเพื่อให้ผลออกมาดีที่สุด ดังนั้นคนรอบตัวของเขาจะต้องเข้าใจในมุมมองและในความมุ่งมั่นของเขา และจงอย่ากวนใจเขาในยามที่เขากำลังตั้งใจที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ และสำหรับคนรักของชาวราศีสิงห์ จงจำไว้ว่าเขาจะต้องเป็นที่หนึ่งในใจคุณเสมอ และอย่านอกใจหรือทรยศเป็นอันขาด ชาวราศีกัน ความต้องการส่วนลึก ความต้องการที่ซ่อนเร้น ด้วยความที่ชาวราศีกันเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายของตัวเองอยู่เสมอๆ ดังนั้นจึงต้องการคนที่จะมาเป็นเพื่อนในการออกกำลังกาย เข้าฟิตเนส ดูแลสุขภาพ อาหารและของใช้อื่นๆร่วมกัน ชาวราศีกันต้องการคนรักที่มีความมั่นคง เชื่อใจได้ และให้เวลาในการเป็นส่วนตัวบ้าง และคนคนนั้นต้องเป็นคนที่ใจเย็น อารมณ์ดี และก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้อย่างเสมอ ชาวราศีตุล ความต้องการส่วนลึก ความต้องการที่ซ่อนเร้น คนที่พร้อมจะหยิบยื่นสิ่งต่างๆให้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ การกระทำ และคนคนนั้นต้องเป็นคนที่มีความมั่นคง ไว้ใจได้ แต่ชาวราศีตุลกลับไม่ต้องการให้ใครมาผูกมัด หรือตั้งกฎเกณฑ์ และอีกอย่างที่เขาต้องการก็คือ คนที่สามารถพูดคุยและเป็นที่ปรึกษา หากใครทำได้อย่างนี้แล้ว ชาวราศีตุลก็พร้อมที่จะญาติดีด้วย และมอบความรู้สึกดีๆให้ รวมแล้วดูเหมือนว่าชาวราศีตุลเอาแต่จะได้ แต่แท้จริงแล้วแค่เป็นคนที่คิดพิจารณามาก เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตนเองเท่านั้นเอง ถ้าคบไปแล้วชาวราศีตุลก็ถือว่าเป็นคนที่ใช้ได้ น่าคบหาคนหนึ่งเลยทีเดียว ชาวราศีพิจิก ความต้องการส่วนลึก ความต้องการที่ซ่อนเร้น ชาวราศีพิจิกไม่พิสมัยความท้าทายหรืออุปสรรคที่ดูจะเสี่ยง และไม่แน่นอนว่าจะดีหรือไม่ ชอบอะไรที่ดูมีความแน่นอน และความสมบูรณ์แบบมากกว่า ต้องการและแสวงหาคนรู้ใจที่มีความหนักแน่น เข้าใจในตัวเขาได้ดีในทุกเรื่อง และพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา เมื่อต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆนอกจากนี้ยังต้องการคนรักที่มีความอบอุ่น อ่อนโยน และมีความโรแมนติก ซึ่งจะทำให้ความรักของเขานั้นหวานชื่นอยู่เสมอ ชาวราศีธนู ความต้องการที่ซ่อนเร้น หรือความต้องการ เพื่อนรู้ใจที่พร้อมไปกับเขาได้ในทุกสถานการณ์ และไม่ทำให้เขาหนักใจหรือมีความเดือดร้อนถึงตัวเขา สำหรับคนรักของชาวราศีธนูก็จะต้องเข้าใจและยอมรับในนิสัยที่รักอิสระเสรีของเขา เพราะเขาคือราศีธนู ต้องไม่เป็นคนคิดมากหรืออ่อนไหวกับอะไรง่ายๆ ชอบคนที่ซื่อสัตย์เปิดเผย หากคุณเป็นอย่างที่เขาต้องการ หรือมีนิสัยที่คล้ายกันแล้วก็ คุณก็จะเป็นทั้งเพื่อนและคนรักของเขาด้วยในเวลาเดียวกันนั่นเอง เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ ความต้องการส่วนลึก ความต้องการที่ซ่อนอยู่ของทั้ง สิบสอง ราศี ถ้าเราเข้าใจในส่วนลึกหรือส่วนที่เขาต้องการแล้ว เราก็อาจจะสามารถตอบโจทย์ได้ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการนั่นเองละครับ วันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับความต้องการที่ซ่อนอยู่ของ สิบสอง ราศี ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ